นี่คือสภาพกรงหลังจากถูกใช้ไปแล้ว1เดือน ทรายตรงนี้ผิงมีเติมไปด้วย ถ้าเกิดใกล้หมดผิงก็จะเติม เพราะว่าต้องคอยตักฉี่ออกเรื่อยๆ ส่วนทิชชู่ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ ช่วงแรกที่เราใส่เราก็จะใส่มาถึงประมาณนี้ได้ ส่วนบ้านตรงนี้ก็มีใช้ช่วงแรกๆ แล้วหลังจากนั้นก็เลิกใช้ไป แล้วลาเต้ก็ไปสร้างที่อยู่ของตัวเองตรงนู้น ด้านหลังตรงนี้ มุมนี้จริงๆจะไม่มีที่รองกรงที่เป็นทิชชู่ แต่ว่าลาเต้ก็ไปคาบแล้วก็สร้างรังเอง ไม่อยู่ในบ้านไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตรงนั้นน่าจะเป็นมุมที่ดีกว่า ขึ้นไหม ขึ้นไหมอ่ะ โอเค อ่ะ มานี่ก่อนมา ลาเต้ ไป เดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วจัดกรงใหม่ให้นะ เจ้าเด็กน้อย สวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว แล้ววันนี้ผิงก็จะมาทำความสะอาดกรงแล้วก็จัดกรงให้ลาเต้ใหม่ ผิงมีไอเดียว่าผิงจะจัดกรงเป็นแบบแนวธรรมชาติให้ลาเต้ ผิงซื้อที่รองกรงมาใหม่ที่ไม่ใช่แค่เป็นทิชชู่ให้เอาไว้ จัดกรง แต่ว่าผิงซื้อที่รองกรงมาหลายอย่างเลยหลายแบบเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือทำความสะอาดกรงลาเต้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจัดกรงกันยังไง ผิงไม่ได้ตัวเท่าตู้นี่นะ แต่ว่าผิงนั่งอยู่ เพื่อที่จะได้ให้มันเห็นมุมนี้ได้ ก่อนที่เราจะไปจัดกรงใหม่กัน ตอนนี้ผิงทำความสะอาดกล่องอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวผิงจะมาให้ดูของก่อนว่าของที่ผิงจะใช้มีอะไรบ้าง ผิงซื้อมาใหม่เยอะมากๆ อันนี้นี่เป็นขุมทรัพย์ ของลาเต้เลยนะ อย่างแรกผิงซื้ออันนี้มาเป็นแบบสะพานไม้ ผิงจะเอามาใช้สำหรับกั้นพื้นที่ให้ลาเต้ อันนี้เป็นสะพานไม้กระดกเอามาเป็นของตกแต่งกรงให้ดู ให้กรงลาเต้ดูมีอะไรขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เป็นของเล่นเอาไว้ให้ลาเต้แทะเล่นได้ มีสองแบบ แบบนี้ ผิงจะใช้เป็นอันนี้ก่อน โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็เหมือนเดิมที่เห็นกันบ่อยๆแล้วก็คือตัว ไม้แอปเปิลกับไม้ไผ่หวานที่เอาไว้ให้ลาเต้แทะเล่นได้ อันนี้ก็แครอทสานก็เป็นของแท้เล่นเหมือนกัน กรงผิงค่อนข้างจะโล่ง จะมีของแท้เล่นอยู่ไม่กี่ชิ้น ลาเต้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีกิจกรรมให้ทำตอนนี้ของแท้เล่นผิงเยอะมาก มาถึงที่รองกรง อันนี้ที่ผิงเคยบอกว่ามันเป็นทรายถุงละ15 บาท แต่ผิงว่าผิงคงไม่ได้ใช้เพราะว่ามันพอสั่งมาแล้วมันดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผิงก็เลย สั่งซื้อทรายอีกแบบหนึ่งมา แบบนี้ อันนี้ก็เป็นทรายละเอียดหน่อย โอ้ มันละเอียดมากเลยนะ สุดท้ายแล้วก็คือผิงน่าจะต้องซื้อทรายที่เขาทำมาเพื่อหนูแฮมสเตอร์ คงไม่ใช้ทรายแบบนี้นะ ถุงละ15 บาท ผิงคิดว่า ไม่น่า work ต่อไปคือที่รองกรงนะ อย่างแรกที่ผิงจะใช้ก็คือตัว Aspen นะ อันนี้น่าจะเห็นกันแล้วในวิดีโอก่อน ก็อันนี้เหมือนเดิม Aspen ที่รองกรงแบบธรรมชาติ อันนี้เป็นมะพร้าวกาบมะพร้าวสับ ของยี่ห้อนี้ Night Angel หรือผิงคิดว่าใช่แหละ ยี่ห้อนี้ อ่ะ ดูเอาเองแล้วกัน ก็ อันนี้เป็นกาบมะพร้าวสับก็ทำเป็นที่รองกรงใส่หน่อย ให้ผิวสัมผัสที่รองกรงลาเต้ดูมีอะไรที่แบบว่ามากกว่าทิชชู่ จะได้รู้สึกลาเต้จะได้รู้สึกสนุกกับการเดินไปเดินมาในกรงด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ก็ของ Night Angel เหมือนกัน อันนี้จะเป็น Aspen ผสมหญ้าทิโมธีก็จะมีที่รองกรง3แบบที่ผิงจะใช้สำหรับการแต่งกรงในวันนี้นะ เป็นแบบแนวธรรมชาติ แต่ผิงคิดว่าที่เราใช้รองกรงแบบทิชชู่เนี่ยก็อาจจะยังใช้อยู่เหมือนกัน เพราะ คิดว่าเวลาลาเต้ทำรังลาเต้อาจจะแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวผิงลองดูก่อนละกัน ผิงคิดว่าผิงจะไม่ใช้รองกรงแบบทิชชู่ในการจัดกรงวันนี้ เพราะคิดว่าลาเต้น่าจะใช้ตัวแอสเพนผสมทิโมธีเนี่ยทำเป็นรังนอนได้ เพราะว่ามันก็น่าจะมีความนุ่มประมาณนึงเหมือนกัน เห็นกันหรือยังอ่ะยังไม่เห็นนะ ผิงแบบว่าซื้อมาแล้วนะที่ผิงพูดในคราวก่อนว่ามันมีที่ให้น้ำสำหรับหนูแฮมสเตอร์แบบหนึ่งที่มันเหมือนเอาขวดน้ำผสมกับถ้วยน้ำมารวมร่างกัน หน้าตามันเป็นแบบนี้ทุกคนน่ารักมากเลยเป็นโดมแล้วมันก็มีแบบที่ยื่นออกมาลาเต้ก็สามารถกินน้ำตรงนี้ได้แล้วมันก็มีน้ำหนักพอสมควรเพราะงั้นน้ำมันก็จะไม่หก ผิงจะเปลี่ยนที่ใส่ทรายให้ลาเต้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นที่ใส่ทรายแบบสี่เหลี่ยมแบบใสใช่ไหมคือผิงรู้สึกว่ามันค่อนข้างกินพื้นที่ผิงก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เป็นถ้วยเซรามิกแบบกลมเอาไว้ใส่ทรายเป็นห้องน้ำให้ลาเต้นี่ก็คือของที่ผิงจะใช้ในการจัดกรงวันนี้นะทุกคนเพราะงั้นต่อไปเรามาเริ่มจัดกรงกันเลยดีกว่า ก่อนเอ่ยผิงเริ่มบอกไปว่าผิงอ่ะซื้อลู่วิ่ง ไม่ใช่ลู่วิ่งสิซื้อจักรวิ่งมาให้ลาเต้ใหม่ด้วยแบบนี้ ใหญ่มากๆยี่ห้อเดียวกันกับที่รองกรงเลยก็คือของตัว Night Angel มองไม่เห็นมองเห็นไหม นี่ คือเป็นจักรวิ่งที่ดู เรียกว่าอะไรมั่นคงมากๆมันดูดีมากเลยนะ เงียบมากๆ ทีนี้เราก็ต้องเลือกที่วางว่าเราจะวางจักรตรงไหน เราจะวางทรายตรงไหน อู้ คือจักรใหญ่มากส่วนห้องน้ำลาเต้เล็กลงไปเยอะเลยนะ ไม่เล็กหรอกเนาะ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้า โอเคอันนี้คือด้านหลัง แล้วเราก็จะต้องเอาใช่ถึงต้องไปเอาบ้านจากตรงนั้นมา ไว้ตรงไหนดี มันไม่เห็นนะทำยังไงดีให้เห็น โอเคทุกคนมุมนี้ค่อยดีหน่อยจะได้เห็นว่าผิงจัดยังไงให้ลาเต้ ผิงจะเอาห้องน้ำวางไว้ตรงนี้อันนี้เป็นลู่วิ่งแต่ว่าผิงกำลังคิดอยู่ว่าผิงจะเลื่อนจากออกมาหน่อย ลาเต้จะได้มีพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้แบบ ทำเป็นที่นอนของตัวเอง แล้วตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ว่าง ที่เหลือก็จะเป็นการแต่งกรงและขอเวลาผิง ตัดสินใจว่าผิงจะแต่งยังไงก่อนละกันนะทุกคน ผิงน่าจะจัดกรงประมาณนี้ อันนี้ที่ซื้อมา2อันน่าจะใช้แค่อันเดียวเพราะว่ามันก็พอแล้ว ผิงจะเอามากั้นเพราะว่าผิงจะได้ใส่ที่รองกรงให้สูงขึ้นมาตรงนี้ได้โดยที่พวกที่รองกรงมันจะไม่ตกลงไปในทรายตรงนั้น จะได้ไม่สกปรกเลอะฉี่ลาเต้ แล้วก็จะเอาลู่วิ่งไว้ตรงนี้ ก็จะมีพื้นที่ประมาณนึงไว้ให้ลาเต้ทำเป็นรังนอนตรงนั้นได้ จะเอาบ้านไว้ที่เดิมแบบนี้ แล้วก็จะมีไม้ กระดกตรงนี้ไว้เป็นแบบให้ลาเต้ไม่ต้องกระโดดขึ้นไปข้างบน แล้วก็ทำเป็นทางเดินขึ้นไปได้แบบนั้น เดี๋ยวตรงนี้ก็จะทำเป็นใส่ที่รองกรงสูงขึ้นมา แล้วก็น่าจะเอาของเล่นวางไว้แถวๆนี้ ก็จะประมาณนี้ทุกคน อ้อ แล้วก็เมื่อกี้แบตหมดทุกคน โอเค เมื่อกี้ผิงจะบอกว่าผิงลืมวางที่ให้น้ำลาเต้ก็คือผิงจะเอาไว้ตรงนี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผิงจะมาใส่ที่รองกรงและเราจะได้เสร็จการจัดกรงให้ลาเต้สักทีหนึ่ง ผิงตัดสินใจแล้วว่าผิงจะผสมตัวทิชชู่ลงไปด้วย เพราะว่า ไอตัวแอสเพนผสมหญ้าทิโมธีมันไม่ได้นุ่มขนาดนั้น บางทีอาจจะเอาไปทำเป็นรังนอนลาเต้อาจจะไม่ชอบ ก็เลยเดี๋ยวจะผสมทิชชู่กับตัวหญ้าแอสเพนนี้เข้าไปด้วยกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใส่ที่รองกรงเสร็จแล้วเรียบร้อย ผิงมีที่กั้นแล้วตัวที่รองกรงฝั่งนี้ที่ผิงทำไว้สูงๆก็จะได้ไม่ตกลงไปในห้องน้ำลาเต้ และตรงนี้ผิงก็ใส่เป็นกาบมะพร้าวสับเอาไว้ ผิงรู้สึกว่ามุมนี้ดูดีมากเลย แล้วก็นี่มี ไม้กระดานกระดก ทำเป็นทางเดินขึ้นไปบนหลังคาบ้านไว้ให้ลาเต้ไปกินน้ำได้ แล้วก็มีของแทนเล่นไว้ให้ ส่วนตรงนั้นที่ผิงจะเว้นที่ไว้ให้เผื่อลาเต้อยากทำรังนอนผิงก็ไม่ได้เอาทิชชู่ไปใส่ไว้ให้ เพราะถ้าเกิดลาเต้อยากนอนตรงนั้นก็ ลาเต้ก็จะได้เหมือนกับมีกิจกรรมทำรังเอง ส่วนจักรวิ่งอันนี้ก็คือใหญ่มโหฬารมาก มันโอเคมากเลยดูดีสุดๆ แล้วก็เงียบมากด้วย จัดกรงวันนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมาก เดี๋ยวอยากเห็นแล้วว่าลาเต้จะชอบไม่ชอบยังไง